ไหนวะ ทะเลช่างกว้างวางไว้หลายแนว ไม่รู้ทุ่นลูกไหนหูเหนือหูใต้ <laughs> ทะเลมันกว้างครับจ่า วางไว้หลายแนวไม่รู้ทุ่นลูกไหนหูเหนือหูใต้ วิ่งครึ่งชั่วโมงแล้วยังหาหูไม่เจอ <laughs> เออ ความคิด ความ นั่นเอง ออกไปดู คืนเล่นนักแรง เฮ้ยยะน้ำลึกกดทุ่นจนลูกเล็ก เบิกเรือก็ได้ไปซิปตาก่อนไป ข้างล่างครับ เฮ้ยข้างล่างเหรอ ข้างล่างปลาดอหรือเปล่า
อะไรไง
ปลาอะไรอ่ะ ไอ้ยา จับคอจับคอ โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ย
เก๋าลิง
โอ้ย
ปลาเหรอ
ปลาครับปลา มาลุ้นกันหน่อยดิเป็นปลาอะไรครับ
มันไม่ใช่ตัวเล็กเลยนะดึงแบบนั้นอะ
โอ้ย โอ้ย
ดึงลักษณะนั้นไม่ใช่ตัวเล็กเลยทีเดียว
โอ้ย ไม่ใช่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 ตัวเล็กครับ
วิ่งไล่เตี้ยไม่ปลอม
มีดไรเตี๋ยไม่ปลอม <laughs> อุ้ยปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ มันปลาแบบเหมือนหัวเสียมเลยอ่ะ
อาจจะใช่นะ
เยี่ยมเยี่ยม
อาจจะใช่อาจจะใช่ น่าจะเป็นไปได้สูง 80%
99.99
ทองคำหรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
ทองกี้
โอ้ย
เฮ้ย
เว้ยไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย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 
มาแล้วหนึ่งตัว
เฮ้ย
อะไร
คุก
เนี่ยห้องเรารุ่นนี้อะไรบอล
ดิน
ฮะ
อะ
ห้องเรารุ่นนี้
ปลาหัวเสี้ยมครับท่านผู้ชม
ฝ่ามือเลย
จริงไง
ปากแหนบ
รัก บุ๊ก บอก
เนี่ย
พรีเมียมพรีเมียม
อุ้ย
กิโลได้
4 โลได้3 โลกว่า4 โลได้ครับ ประมาณ3 โลกว่า
นั่นสิว่าทำไมดึงหนักๆเนาะ
ใช่แล้ว
น้องเขานี่เอง จะมีงานแถวหรือเปล่าครับมาลุ้นมาชมกัน
อู้
เป็นอะไร
อู้ ดูดูดู
อุ้ย
อุ้ย ดูดู
โอ้โห
ดูดูอุ้ย
สุดๆครับ
อุ้ยเบ็ดไม่ขึ้นครับ
แบบบุบบุบบุบเลยครับท่านผู้ชม
น้ำตื้นครับ โอ้ย
ดึงแบบบุบบุบ
ดึงเหมือนเก๋าไฟเลยครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ย
ดึงแบบนี้ดึงเก๋าไฟเลยครับ
ใช่หรือเปล่าล่ะ
99.99%
โอ้โห
อุ้ยปลาคู่ด้วยปลาคู่ด้วย เฮ้ยปลาคู่ด้วย อุ้ย อุ้ยสาม
พรีเมียม อุ้ย
อุ้ย
งานแถว
อุ้ย อุ้ย
งานแถวระเบิดเบ้อเบ้อ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ข้างล่างก็ยังมีอีกครับท่านผู้ชมครับ
อุ้ย ดูนี่ตัวอะไรวะ มันพาตึกตึกอยู่อะ
ข้าง
อ๋อตามะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
มาดูสิมาดูแดงๆก่อน ยกดูสิหนู ยกสวยๆ โอเค น่าจะเป็นของพรีเมียมอยู่ข้างล่างครับ
อุ้ย อุ้ยไม่เอา
ยิ่งกว่าจงอางอีก <laughs> น่าจะพรีเมียมพรีเมียมจริงด้วยครับผมท่านผู้ชมครับ
<laughs> อุ้ย ติดชับไหมครับ อุ้ยติดชับไหมครับจ่า
ดูดีๆก่อน
ติดชับชับชับไหมครับจ่า
ดูดีๆก่อน
ไอ้ ชับอยู่ชับอยู่
โอ้ย
อุ้ย หัวเสียมอีกแล้วครับจ่า
วันนี้ตั้งใจจะมาเอาพรีเมียมล้วนๆ
ใช่แต่บอกว่าไม่รีบเก็บตามภาษามันไปเลย เล่ามันตีเล่ามัน
ต้องทิ้งทุ่นก่อนครับท่านผู้ชมสาวไม่ไหว
สาวไม่ไหวครับ
ดึงไม่ไหว
น้ำลึกสาวไม่ไหวครับโอ้ย
ดึงได้ร้อยตาสาวไม่ไหวต้องไปเอามาตั้งแต่
เครื่องกว้านทด81ยังไม่ไหวเลยครับ